อ่า
สวัสดีค่ะ
ครั้งแรก
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ วันนี้ปุณส่งของเสร็จแล้ว ลูกค้ารอรับของได้เลย แต่วันนี้พิเศษนิดนึง สั่งส่งของเสร็จแล้วปุณกะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำบุญสะสมบุญกันนิดนึงเนาะ วันนี้ปุณเลือกที่จะไปทำบุญสำหรับมูลนิธิคนพิการตาบอดเนาะ ที่เนี่ยเขาจะอยู่แถวแถวรามอินทราปุณดูข้อมูลมา แล้วระหว่างเดินทางเนาะก็คุยกันไปเรื่อยๆเอ่อที่ที่ปุณดูรายละเอียดมาเขาบอกว่าที่นี่เขารับบริจาคไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเงินสดหรือว่าเลี้ยงอาหารกลางวันเนาะในเคสของกรณีที่ว่าเหมือนอย่างหลายคนต้องการที่จะไปเลี้ยงเลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆ หรือว่าทำบุญวันเกิดอะไรประมาณนี้ต้องโทรแจ้งกำหนดวันเวลาล่วงหน้านะคะ เพราะว่าน่าจะต้องมีคิวรอหรือไม่ก็ทางเจ้าหน้าที่เขาอาจจะต้องมีการการจัดสถานที่ไว้ให้สำหรับการการจัดเลี้ยงอาหารกลางวัน หรือว่าทางมูลนิธิเองเขาก็จะได้ไม่ต้องจัดเตรียมอาหารสำหรับน้องๆเป็นวันๆไปเนาะ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ปากทางเข้าก็คือซอยอยู่เย็นรามอินทรา สามสิบสี่ทับสิบเก้า นะคะบัดนี้บริเวณทางเข้า เข้าซอยมานะคะ ขับตรงมาเรื่อยๆ ก่อนหน้านี้ปุณมีโทรหาเจ้าหน้าที่อยู่ว่าขับตรงมาขวามือให้เราสังเกตป้ายสีเขียวๆอ่าเจอแล้วค่ะ เราก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลยขับตรงไปค่ะ ทางมันบังคับอยู่ตรงนี้ระยะทางประมาณ ห้าร้อย เมตร ที่ปุณถามเจ้าหน้าที่มาเนาะ แล้วเดี๋ยวถนนเขาจะมีบังคับให้เราเลี้ยวซ้าย เราก็ขับยาวๆไปตามถนนเลย สังเกตข้างทางมันก็จะเป็นชุมชนเนาะ ปุณดูไอ้แผนที่ Google มา ตำแหน่งนี้เขาจะอยู่ใกล้ๆกับโรงเบียร์ตะวันแดงรามเลียบทางด่วนรามอินทราเลยปุณก็มาครั้งแรกเหมือนกันค่ะ เลยต้องใช้บริการของ จี พี เอส จาก Google ซึ่งใครๆก็ใช้กันเนาะ เพราะว่ามันจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นมากๆเลย อ่า เจอแล้วค่ะ เห็นทางเลี้ยวแล้ว ก่อนเลี้ยวมันก็จะมีป้ายสีน้ำเงินอยู่บังคับ บังคับเลี้ยวมีสอนให้เราเลี้ยวเนาะ อ่ะ เห็นป้ายแล้วเห็นป้ายแล้วนะคะ สังเกตป้ายนี้เลยเข้ามามูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ แล้วปุณก็เก็บป้ายมาฝากจอดรถเรียบร้อย โรงเรียนบ้านเด็กรามอินทรา บ้านเด็กตาบอดพิการซ้ำซ้อน ตรงนี้ปุณก็เก็บบริเวณสถานที่ ภาพรวมมาฝาก วันนี้ปุณมาถึงที่เนี่ยประมาณห้าโมงเย็นแล้วคือเราอะเราก็จะเห็นประประตูประตูบานนี้ค่ะ แล้วก็จะมีป้ายสีน้ำเงินอะเป็นสถานที่ที่เราต้องเข้าไปบริจาคเงินกันตรงนี้ นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่น้องๆเขาทำกิจกรรมกัน ฝั่งฝั่งนี้ตึกสีสีก็จะเป็นเรือนพักเป็นห้องเป็นห้องนอน แต่ปุณไม่ได้เข้าไปเนาะเพราะว่าเรามาถึงกันเย็นก็จะสังเกตป้ายนะคะ ไม่รอช้านะคะ เข้ามาเดี๋ยวเราไปบริจาคเงินกันเลย เพราะว่าเรามาเวลาค่อนข้างจะจิมจวนมาก ใกล้จะห้าโมงเย็นแล้วซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องปิดทำการเนาะไอ้ส่วนนี้จะเป็นบริเวณที่ปุณเข้ามาในสถานไอ้ตำแหน่งที่เราต้องมาบริจาคเงินกัน เข้ามานะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะให้เรากรอกเอกสาร เพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานว่าเราชื่อสกุลอะไร ต้องการบริจาคเงินจำนวนเท่าไหร่ และบริจาคเพื่อทำสิ่งใดเขาจะมีเป็นข้อๆไว้ให้ แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะคีย์ข้อมูลเข้าไปในระบบ
อ่ะ บุญก็ทำบุญมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกว่าแบบตัวเองอิ่มบุญฟูมาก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 เลย จากที่ปุณศึกษามาหรือว่าอาอาจารย์ที่ปุณนับถือเขาแนะนำมานะคะเอ่อเขาบอกว่าการการทำบุญให้กับคนคนคนตาบอดหรือว่าคนหูหนวกอะไรพวกนี้เขาบอกว่ามันจะมีอานิสงส์จากการจากจากสิ่งที่เราทำหรือว่าอานิสงส์จากการทำทำบุญน่ะเขาบอกว่ามันจะทำให้เราอ่ะได้แบบเหมือนอย่างเหมือนทำบุญกับคนตาบอดอย่างเนี้ยมันจะทำให้เราได้ทิพยญาณก็ก็นั่นหมายความว่า เราอะสามารถแบบมีดวงจะได้มีดวงตาที่แจ่มใส และมีดวงตาที่สวยงามแล้วเราก็จะได้มีดวงตาที่เห็นธรรมแบบเห็นเห็นไม่ใช่ว่าเห็นผิดเป็นถูกอะไรประมาณนี้นะคะเราก็จะแบบแบบเห็นเห็นความสวยงามของสัจธรรมหรือว่าเข้าใจสัจธรรมนะคะ อีกอย่างหนึ่งการทำบุญสำหรับคนคนตาบอดอย่างเนี้ยอานิสงส์จากการทำบุญน่ะอาจารย์บอกว่า มันจะทำให้เราได้ทิพยโสตนั่นก็หมายความว่ามันจะทำให้เราแบบสามารถล่วงรู้ถึงใจคนได้ <laughs> นะคะที่คุณบอกมานี่คือแบบแบบเป็นความเชื่อเอ่อเฉพาะบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณ ไม่ลืมนะคะที่รับปากไว้ว่าจะถามเจ้าหน้าที่ให้ สิ่งที่เขาจำเป็นและก็ต้องการมากๆเลยสำหรับการบริจาคเนาะจริงๆมันก็เป็นสินค้าสินแบบแบบสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปนั่นแหละแต่สิ่งที่เขาจำเป็นมากๆแล้วคนที่คนบริจาคเขาไม่ชอบบริจาคกันก็คือแพมเพิร์สนะคะเพราะว่าต้องเข้าใจว่าที่นี่มันเป็น มูลนิธิสำหรับเด็กเด็กเด็กพิการซ้ำซ้อนนั่นบางส่วนใหญ่อะน้องๆเขาจะแบบตาบอด หูหนวกแล้วเขาก็ไม่ไม่สามารถควบควบคุมตัวเองได้ในการถ่ายการปัสสาวะอย่างเงี้ยค่ะแพมเพิร์สจำเป็นมากๆนะคะฝากถ้าเกิดใครจะไปก็คุณถ้าจะบริจาคเป็นสิ่งของคุณแนะนำเป็นแพมเพิร์สนะคะอ่าแล้วก็มีอะไรอีกนะคะคุณ อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือนมนมนะคะเพราะว่าเป็นเด็กเด็กวัยเด็กเด็กที่นี่เขาจะอายุประมาณตั้งแต่แบบเตรียมเตรียมอนุบาลถึงชั้น ประถมศึกษาปีที่หกอะค่ะเนาะ
ตรงนี้ก็จะเป็นตารางจองเลี้ยงอาหารสำหรับคนที่ต้องการ และจำนวนน้องปัจจุบันประมาณ แปดสิบเอ็ด คนนะคะ
ก่อนจบนะคะคุณจะ แจ้งนิดนึงบังเอิญว่าพอหันเหลือบไปเห็นป้ายพอดีเลยเขาเขาจะติดไว้ว่าเวลาทำการก็คือเปิดปิดอ่ะเจ็ดโมงครึ่งถึง สิบเจ็ดนาฬิกาก็คือห้าโมงเย็นนะคะสามารถไปกันได้ทุกวันเปิดทุกวันเพราะที่นี่เขาเป็นโรงเรียนประจำนะก็รู้สึกดีมากๆเลยนะคะและก่อนจบกันไปจริงๆนะคะคุณฝาก กดไลค์กดติดตามช่องนะด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณที่จะทำคลิป ต่อต่อไปนะคะใครอยาก ให้คุณทำทำคลิปเรื่องอะไรเป็นพิเศษก็ฝากคอมเมนต์กันได้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ